ถ้าพูดถึงเรื่องคำถามที่ปอยโดนถามบ่อยที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามค่ะ เขาชอบมักจะถามปอยว่าปอยทำอะไรถึงสวย ปอยใช้อะไร ปอยทาครีมอะไร ปอยกินวิตามินอะไรพวกนี้นะคะ มันเป็นคำถามที่ปอยตอบมาแล้วนับไม่ถ้วนเลยค่ะ จริงๆแล้วปอยดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ประมาณ 20 ปีที่แล้วได้อะค่ะ ปอยดูแลตัวเองชนิดที่แบบว่าอะไรที่มีในครัวแล้วเขาบอกว่าใช้แล้วมันสวยใช้แล้วมันงามเนี่ยปอยทำหมด ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งรวงนะคะ ว่านหางจระเข้ไข่ขาวแล้วก็มาพอกหน้าหมดแล้วนะคะ และรู้ไหมคะว่าอะไรที่เป็นเคล็ดลับความงามของปอยอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือการกินถั่วงอก ไม่จริงนะคะ จริงๆแล้วปอยโดนเพื่อนหลอกค่ะว่ากินถั่วงอกแล้วจะสวย แต่ทุกวันนี้ไม่ได้ทานแล้วนะคะ แต่ก็ยอมรับนะคะว่าแอบมีบางครั้งที่ปอยก็ <laughs> ยังแอบกินอยู่เพราะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยยังคิดว่ากินแล้วมันยังสวยค่ะ ตอนนั้นจริงๆแล้วคือการดูแลตัวเองเรามาทั้งหมดเนี่ยมันก็ส่งผลทันที ก็คือได้เล่นวิ่งเล่นกับเพื่อนนะคะ ประมาณตอนนั้นน่าจะประมาณป.6 เพื่อนผู้ชายที่เราแอบปลื้มคนหนึ่งอ่ะก็ชมปอยบอกว่าเฮ้ย ทำไมแกผิวดีจัง อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเขาดูตกใจมาทันทีแล้วปอยก็แบบ ก็แบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยปอยเชื่อนะคะว่าถ้าผู้หญิงทุกคนเนี่ยโดนผู้ชายทักว่าผิวดีเหมือนที่ปอยโดนทักเนี่ยค่ะทุกคนจะต้องรู้สึก happy และมีความสุขเหมือนที่ปอยเป็นค่ะ อะไรที่เกี่ยวกับบำรุงเนี่ยปอยทำมาแล้วทุกอย่างค่ะ ขนาดเพื่อนๆดารานะคะ ที่ได้ไปถามเคล็ดลับจากปอยเนี่ยเวลาปอยกลับไปเห็นเขาสวยขึ้นเนี่ยปอยมีความสุขยังบอกไม่ถูกเลยค่ะ ปอยไม่เคยปิดบังเรื่องพวกนี้อยู่แล้วค่ะ ใครถามปอยก็ตอบ แล้ววันนี้นะคะปอยก็ดีใจมากๆที่ปอยได้มีโอกาสมาเปิดเผยเคล็ดลับของปอยให้กับทุกๆคนค่ะ คำว่า Furefoo เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นความหมายตรงตัวเนี่ยอาจจะยังไม่มีนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ปอย adapt คำขึ้นมาอย่างเช่นคำว่า fur เวลาคนสัมผัสผิวเราหรือสัมผัสคนที่ผิวดีๆเนี่ยผิวเราเนี่ยมันก็เหมือน fur ก็เลยใช้คำว่า fur ทุกคนเราต้องการที่จะฟื้นฟูผิวของเรา ดังนั้นก็เลยใช้คำว่าฟูมา ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Furefoo แต่จริงๆแล้วเนี่ยปอยต้องการเลยนะคะ ต้องการให้คำว่า Furefoo เนี่ยเป็นคำบัญญัติใหม่เกี่ยวกับว่าความงาม ใครนึกถึง Furefoo ก็นึกถึงความงาม ความงามก็คือ Furefoo ค่ะ ตอนเราเด็กๆเนี่ยเรามีขี้ตาเยอะ แต่พอเราเริ่มแก่ขึ้นเนี่ยขี้ตาเริ่มน้อยลง เพราะว่าอายุมากขึ้นกระบวนการผลัดเซลล์ก็น้อยลง ถ้าได้ทานประมาณ 7-10 วันเนี่ยเราจะสังเกตเลยค่ะ เราจะเริ่มมีขี้ตาทันที แล้วเราก็จะงงเอ๊ะทำไม คุณหมอก็จะตอบโจทย์ทันทีบอกว่าเป็นเพราะว่าเราร่างกายเริ่มมีกระบวนการผลัดเซลล์ขึ้นแล้ว แต่อาหารเสริมตัวนี้จะมาตอบโจทย์ทำให้เราเนี่ยกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งค่ะ และสิ่งที่ปอยโชคดีที่สุดนะคะ นั่นก็คือปอยได้มีโอกาสจับมือกับบริษัท Bio Creation ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีมาตรฐาน แล้วก็นำเข้าวัตถุดิบหลักของ Furefoo ค่ะ ซึ่งปอยก็จะทำให้ทุกคนมั่นใจได้ว่า Furefoo สามารถที่จะมีประสิทธิภาพและคุณภาพที่ดีที่สุดค่ะ
บริษัท Bio Creation เป็นบริษัทในเครือ PTT Global Chemical เป็นผู้นำเข้าวัตถุดิบอาหาร ที่เน้นสารอาหารเพื่อสุขภาพที่ดี นอกจากนี้นะคะ เรายังมีแอปพลิเคชัน Lab แล้วก็ห้องทดลองเพื่อเป็นการบริการและสนับสนุนให้กับผู้ที่สนใจค่ะ และบริษัทเราก็เป็นบริษัทแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยที่ได้มาตรฐานสากลครบทุกด้านค่ะ ทางบริษัทไบโอเองนะคะ ก่อนที่จะนำเข้าวัตถุดิบอะค่ะ ก็ต้องเรื่องของศึกษาเรื่องของมาตรฐานนะคะ เพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีค่ะ แล้วก็มีประโยชน์จริงๆ
ปอยเชื่อนะคะว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยรู้เรื่องราวชีวิตของปอยดี แต่น้อยคนที่จะรู้เคล็ดลับในเรื่องของความสวยของปอยค่ะ และวันนี้ปอยก็ดีใจที่จะได้แบ่งปันประสบการณ์กว่า 20 ปี ให้ทุกคนได้ย้อนวัยคืนชีวิตให้กับผิวของคุณอีกครั้งค่ะ เชื่อปอยเถอะ ปอยผ่านมาเยอะ เรื่องความสวยนะคะ
สวยมากๆภาษาใต้ว่ายังไงครับ
คำว่าสวยมากๆภาษาใต้เหรอคะ สวยอย่างแรง
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
พูดภาษาใต้เหรอคะ โอเคไหม
พร้อมนะครับ